ช่วง Happy Money Time
ในช่วงของ Happy Money Time ให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม ผู้ที่จะมาบอกเราว่าโครงการใหม่ทำให้เรามีสตังค์จากนิดเดียวเป็นก้อนโตๆท่านเป็นเลขาธิการของกลตนะคะ ดรวรพลโสคติยานุรักษ์สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
พี่ค่ะอ่ะบอกมาเลย โครงการใหม่ของท่านชื่ออะไรคะ
สานฝันเริ่มด้วยพันบาทขณะนี้เรากังวลว่าสัดส่วนของคนสูงอายุเนี่ยต่อคนทำงานเนี่ยมันเริ่มน่าตกใจเยอะขึ้นก็คือว่าเราจำเป็นต้องให้คนเนี่ยเริ่มออมเงิน
เยอะขึ้นอ่าเยอะขึ้น อืมอืมอืม
เพื่อใช้ในยามเกษียณให้ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
งั้นก็จะออมต้องเริ่มออมแต่ต้นๆอย่าไปออมตอนแก่ๆไม่ทันนะครับเราจึงเล็งไปที่กลุ่มคนซึ่งเริ่มทำงานใหม่ๆยี่สิบกว่าๆเนี่ยต้องเริ่มออมเริ่มลงทุนได้แล้วนะครับถ้าลง
อืม อืม อืมเริ่มเลย อ่าพันหนึ่งเรื่องเล็กรีบเลยอ่า
นะครับเงินเดือนก็อาจจะไม่มากไม่เป็นไรแต่ว่าก็เก็บก่อนใช้แบ่งไปลงทุนนะครับ
ค่ะ อืม อืมอืม
หนึ่งพัน บาทเราจะได้มีวินัยในการจับจ่ายใช้สอยเงินหนึ่งพัน
อืม ค่ะ
บาททุกเดือนทุกเดือนก็จะงอกงามไป
อืมอืม
ครบยี่สิบสี่สิบ ปีข้างหน้าก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่เอาไปใช้ในยามเกษียณเราจะได้ไม่ลำบากตอนเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้จักใช้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะเข้มแข็งแล้วก็มีวินัยในตัวด้วยนะครับแต่ว่าคนที่เป็นแม่บ้านคนที่มีมากกว่านี้ก็ลงได้นะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าต้องลงพันบาทลง สองพัน สามพัน ห้าพัน
อืมมันก็ยิ่งเยอะขึ้น
กี่พันก็ได้ยิ่งขึ้นแต่ขอให้มีวินัยลงทุกเดือนครับ
ค่ะค่ะ ลงทุกเดือน ลงที่ไหนและลงอย่างไรคะ
อ่ะ ก็ไปติดต่อง่ายๆครับทุกที่ที่ใกล้ๆนะครับธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งนะครับไปดูป้ายนะครับสัญลักษณ์ง่ายๆมีมดตัวเล็กๆถือแบงค์ หนึ่งพัน บาทไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านก็ดูป้ายนี้เรียกว่าโครงการสานฝันเริ่มพันบาทที่ธนาคารทุกธนาคารสาขาทั่วประเทศไทย
อืม อืม เริ่มหรือยังคะ
เริ่มแล้วครับ
อ๋อ เริ่มแล้วโอเคโอเค
แล้วก็ที่บรจบริษัทกองทุนรวมทั้งหลายนะท่านก็ไปขอติดต่อขอถามความเห็นเขานะครับแล้วก็หรือบริษัทหลักทรัพย์ทั่วไปก็มีเจ้าที่คอยอธิบายให้ฟังนะครับ
อืม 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 สัปดาห์หน้า พี่วรพลขา
ครับ
รับประกันเลยว่าหลีเชื่อว่าทุกคนมารอคอยเราที่หน้าจอ สัปดาห์หน้านั้นนะคะพี่วรพลจะมาบอกอะไรดีๆให้กับพวกเราอีกวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ
Happy Life กับคุณ